เบิ่งทีมงานเฮา ป้าโถ เพิ่นขุดเพิ่นก้นได้หลายแล้วเด้อครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ ต้องแดงฟาร์ม สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดภารกิจนะครับ นี่ครับ ทีมงานเฮา ไป ว่าแล้วเฮาก็ไป เฮ็ดนำกันเลยครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง พื้นที่โดยรอบนะครับที่เฮาสิเฮ็ดภารกิจ อ่านี่ครับ เป็นแปลงเป็นนานเลย ยาวไปฮอดพุ่นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ให้กำลังใจกันได้เด้อครับว่า สิเป็นจั่งใดนะครับอ่า ไปเฮามาเบิ่งบัดที่นี่ นี่ครับทีมงานเฮา อ่าครับไปเฮาไปเบิ่งนำกันครับ ภารกิจนี้เราจะถอนหอมนะครับหอมแดงนะครับ หอมแดงหอมขึ้นชื่อ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้นะ นี่มึงเห็นปะครับ พื้นที่โดยรอบ นี่ครับ ลมพัดวีวีอยู่ครับเย็นสบายครับ อ่าเห็นปะครับมาเบิ่งทางพี่ครับบัดที่นี่ ยังไงครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละเพิ่นเก่าเสียมมาขุดออกนะครับ นี่ นั่นครับ ก่อนเฮาสิขุดนะเฮาก็ เปิดน้ำไปก่อนนะครับเปิดน้ำทิ้งไปก่อนสัก สักมือสองมือนี่ ให้ดินนี่ครับ ให้มันดินมันออกง่าย ครับผม นี่ต้องหัวยังไงครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า พอเสร็จแล้วเนาะครับถ้าสมมติเฮาก้นเฮาขุด เอาหอมแดงออกแล้วเนาะเฮาก็สิมามัดตากแดด ตากแห้งไว้ อ่า อันนี้ก็สิ ขายจำหน่าย สามโลร้อยเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง ปลูกกับมือ นะครับปลอดสารเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สังเกตดีๆเด้อนี่เห็นบ่ หัวใหญ่แห้งครับ ทีมงานเพิ่นก็ขยันขยัน นะครับ นี่ครับลูกชาวนาเฮาก็ประมาณนี้แหละครับ ถึงเวลาทุกคนเฮาก็ต้องมาพี่แหละครับ นี่เห็นบ่ครับเฮาก็มาพึ่งดิน พึ่งดินพึ่งฟ้า พึ่งไอ้ ภูมิอากาศที่เฮาสิ สิเฮ็ด แต่ละอย่างนะครับ อืม บางพื้นที่ เพิ่นก็ปลูกอย่างอื่นได้จั่งซี้นะครับ มันแล้วแล้วแต่ดินกับแล้วแต่ไอ้ สภาพภูมิอากาศนำเด้อครับ นี่ครับ นู่นครับอยู่ทางพุ่นก็ปลูกซี่หอมผักผักชีหอมเห็นบ่ครับ ดอกสีเหลืองงามแฮงครับเอาไปอ่อมก็ได้ได้เด้อครับอ่อมแซ่บ อ่อมใส่กบอ่อมใส่ปลาอิหยังได้หมดครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ทางนี้เขาก็ปลูก นี่ปลูกพริก เห็นบ่ครับทางนี้ปลูกพริก ปลูกพริก นี่ครับผมส่วนทางนี้ก็สิมีพริก นี่ครับ ปลูกยาวไปฮอดพุ่นคือกันครับพ่อแม่พี่น้อง ปลูกอันนี้ก็ปลูกบ่ค่อยหลายครับปลูกพอกินเฮานั่นแหละ เออ ปลูกหลายก็สิเมื่อยหลายเราก็ต้องเบิ่ง อ่า กำลังเราด้วยนะครับ นี่ ก็สิเป็นจั่งซี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อ่านั่นแหละครับ อืม อยู่ข้างสวน ก็สิปลูกนี่นะครับ กล้วย นี่ครับ กล้วยเฮ็ดได้หลายอย่าง นี่นี่ครับมาเบิ่งทางนี้ ก็สิมีนี่ครับ เขาจะเอิ้นไว้อย่างนั้นเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่นั่นเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเด้อ อ๋อนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ มันสิเป็นบักอือไหม ฟักทองนี่ครับเป็นดอกจั่งซี้ครับเอาไปลวกจิ้มแจ่วก็แซ่บแห้งครับ นี่ครับ คุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ปลูกไปฮอดพูนเลยครับยาวไปฮอดพูนครับ นี่ครับ ย่างไปเบิ่งอีกกัน ไป ไปเบิ่งนำกันหนึ่ง นู่นครับ อันนี้สิเป็นลูกน้อยๆ มาเบิ่งมึงนี่ นั่นอยู่ข้างใน โอ้ นี่ครับ ฟักทองก็เฮ็ดได้หลายอย่างเด้อครับ เฮ็ดอาหารได้หลายอย่าง วัตถุดิบอยู่ อยู่ตรงไร่ตรงนาเรา เฮ็ดแซ่บครับเฮ็ดหยังก็แซ่บหมดครับ อืม ผักอีตูเขาก็ปลูกไว้เด้อครับ นี่ ปลูกไว้ถ้าเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหยังได้ทุกอย่างครับนี่ครับเขาปลูกแบบธรรมชาติ นี่ครับ เบิ่งทีมงานเฮา ป้าโถ เพิ่นขุดเพิ่นก้นได้หลายแล้วเด้อครับ คลิปนี้ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวผมสิได้เฮ็ดซอยทีมงานเหรอเด้อครับบาดที่นี่ อ่ะเฮ็ดซอยกันยังค่อยแล้วเร็วยังค่อยได้พักผ่อนเร็วเนาะครับ ตอนนี้แดดกำลังร้อน อ่ะ สู้ๆครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณมากๆครับ